Hello, my name is
สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to B and D Family Channel วันนี้พี่เบสกับพี่กุ้ยจะมาโชว์สไลม์เราจะมาเริ่มแรกกันเลย อันแรกก็คือสไลม์ภูเขา โอเคเรามาเปิดดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง โอ้โหกระจายหมดเลยนะคะน้องๆ มาเสร็จแล้วเราจะออก ค่อยๆนิ่มๆ มันรู้สึกมันแบบ ไม่ร้อนนะคะ เพราะสไลม์เนี้ย มันหนาว อ่าเวลาดมดูนะคะ อันนี้มันจะยืด เห็นหรือเปล่า นี่ยืด โอเค อ่า เวลาที่เราเล่นสไลม์เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาสไลม์ไป วางตรงนั้น โอเค อันสไลม์ที่สอง เห็นไหมคะเป็นสีขาวเป็นหิมะนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดเปิดดูกันนะคะ น้องๆดู นี่เล็กกว่า เล็กกว่า อู้มีจุดดำๆด้วย เห็นเปล่าน้องๆ นี่ไงจุดดำๆอ่ะ อันนี้ก็ยังนิ่มอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามัน มันทำแบบนี้ไม่ได้เหมือน เหมือนภูเขานะคะ แต่เวลาเราจุ่มอ่ะ มันจะเหมือนเยลลี่นะ มา เดี๋ยวเราจะทำให้ดู อันนี้เหมือน เหมือน เวลาเรายัดเข้าไปอ่ะ เราจะได้ยินเสียงว่าสลามอ่ะ มันเสียงตด อ่ะดูนะเวลายัดเข้าไปนะคะ อ่า เห็นไหมมันจะรู้สึกนิ่มๆ อันที่สาม นี่นะคะ สลาม แอล โอ แอล นี่คือสลามที่เดียม ที่เดียมีนะคะ เรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยค่ะ เสียงจิ้มอ่ะมันมีรูอยู่ด้วย นี่นะคะมันสับถ้าดึงแรงๆมันจะขาดนะคะน้องๆอ่า ไอ เห็นป่ะ เห็นสลามตดเห็นสลามตด น้องๆไม่ชอบให้สลามตด โอเคนะเรากลับไปใส่ในกล่อง อัน อันที่สี่สลามของ แอล โอ แอล อีกทีนึงนะคะ เห็นนี้หรือเปล่าคะมันมีหลายสีอะค่ะ มันมีสีส้ม สีเขียว อืด สีเขียวเร็วนิดหน่อย มาลองดมกลิ่นดู นี่กลิ่นเหมือนสบู่เลยนะคะน้องๆมาเพนกวีอีกวีสลามเนี้ยรู้สึกว่ายังไง รู้สึกนิ่มๆ มาลองฟังเสียงจิ้มกันเถอะ มันรู้สึกใสด้วยนะคะน้องๆ เสียงของสีเขียวว่าดีมาก ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราได้ส่วนผสมแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นช้อน อันนี้จะเป็นถ้วย อันนี้ใส่นิดเดียวกับนิดเดียวนะคะ มาเริ่มจากสีดีกว่า แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะน้องๆ เก็บไว้ก่อนเนอะ จะได้มีเอาไว้เล่นอีก พี่เบสแค่โชว์ดูนะคะ อืม เทนิดเดียว มาประมาณนี้ก็พอแล้ว ก็ เยอะแล้วนะคะ กระดาษทิชชู่มาเช็ดเพื่อกันเลอะ โอเคนะคะน้องๆ นี่นะคะเรา เราก็จะมาใส่ activator น้ำหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราจิ้มนะคะ หนึ่งสองสาม โอเคได้แล้ว เดี๋ยวจะเท ถ้ามันไม่ล้นแบบนี้ก็ นิดเดียว โอเค โอเค it's time to mix it up. เราจะมาคนแล้วนะคะน้องๆ นี่ไงกลายเป็นสไลม์แล้ว เห็นเปล่าคะน้องๆ ถ้าเราอัด activator อะมันก็จะกลายเป็นสไลม์ นี่นะคะเป็นสีเขียวด้วย โอเคนะคะ ตอนนี้เราห้ามจับนะคะ ไม่งั้นมันเหนียวมือ ถ้าไม่ ถ้ามันเหนียวก็เพิ่มอีก ตรงนี้เดียวก็พอแล้ว ไม่เดี๋ยวมันก็เหลวอีกนะคะน้องๆ เพิ่มไปนิดเดียวมันไม่เหลว มา นี่ไงคะ มาเราจะมาจับดูนะคะว่ามัน มันเสร็จหรือยังนะคะ
ถ้าชุดว่ายน้ำมันก็เป็นชุดว่ายน้ำ
โอ้ย ติดมือ เห็นป้าน้องๆ เอาเวลาพี่เบสจับเสร็จแล้วอะติดมือเปล่าคะ นี่ ติดมือหมดเลยนะคะ
พอมาดูโปรไฟล์ของ
ต้องเอา
คุยกับเก่ง
activator มาในมือแล้วก็คน คนด้วยมือนะคะน้องๆ
พอมาดูโปรไฟล์ และตามแนะนำบริษัทเขา
เพราะว่าถ้าเราไม่คนด้วยมืออะมันจะติดมือเห็นป่ะ
ขอให้ที่หนึ่ง แล้วก็ตกลงโอ้ไปทั้งวันเลย
โอเคนะคะน้องๆ เราจะได้ส่วนผสมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาใส่สีผสมส่วนผสมนะคะว่าจะมาใส่นี่บอมบี้เราไม่ต้องใส่หมดไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีไว้เล่นนะคะ ใส่นิดเดียวก็พอแล้วโอเคนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะน้องๆดูที่นี่นะคะสไลม์สวยแล้วนะคะ น้องๆอยากจะบอกพ่อแม่ว่าถ้าซื้อสไลม์มาอัดวิดีโอเหมือนเหมือน B and D Family Channel นะคะ ช่วยกดไลค์กับ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน